สวัสดีครับ อยู่กับโดนอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้โดนจะพามาชมรถ Mazda 2 ครับ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะปล่อยออกไปเยอะอีกเหมือนกัน นี่เลย Mazda 2 คันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น C นะครับ เป็นรุ่น C 4 ประตู สี Platinum Quartz เดี๋ยวไปชมรอบคันกันเลยครับว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งอะไรไปบ้างนะครับ โอเคไปดูเลย ครับผมที่เห็นเด่นชัดเนี่ย ด้านหน้านะก็จะตกแต่งคิ้วกระจังหน้าเป็นสีดำล้วนนะครับ เดิมเนี่ยมันจะเป็นสีเงินนะคิ้วตรงเนี้ย เดิมจะเป็นสีเงินก็เป็น ใส่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ ตัวสเกิร์ตล่าง สเกิร์ตด้านล่างก็จะเป็นทรง RS นี่ครับเรียบไปกับตัวรถเลย รุ่น C เนี่ย เราจะได้ไฟหน้า LED พร้อมไฟ Daytime แล้วนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะเป็นไฟ LED เลย ไฟ Daytime ก็เป็นหลอด LED เช่นกัน ไฟหน้าก็โฉบเฉี่ยวมากครับ ได้ดูแบบนี้เลยครับ ถ้าเปลี่ยนตัวกระจังหน้าจากสีเงินเป็นสีดำนะครับ คันนี้เป็นสี Platinum Quartz นะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ จะสังเกตเห็นเม็ดสีอยู่ข้างในเนี่ยครับ เป็นประกายมุก ล้อหน้าก็ได้แม็กขอบ 15 ครับ แม็กจะออกเป็นสีเงินนะครับ แม็กขอบ 15 นะ ตรงนี้ก็ติดสเกิร์ตข้างครับ สังเกตดูด้านข้างของตัวรถนะครับ ก็จะมีเหลี่ยมมีมุมให้นะครับ เพื่อ เป็นการเล่นกับแสงครับทำให้รถเนี่ยดูมีมิติขึ้น เนี่ยครับ สวยนะผมว่าสวยเลย เดี๋ยวให้ดูมุมเต็มๆด้านหน้าด้านข้างครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับ เนี่ยครับมันจะมี slope ด้านข้างขึ้นไปเห็นไหม slope ด้านข้างขึ้นไปตรงเนี้ย จะทำให้รถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้รถเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวมาก รุ่น C ก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ ไฟเลี้ยวตรงนี้เนี่ยเป็นปรับ และพับไฟฟ้าด้วยนะ มี smart keyless ให้นะครับ เวลาจะเข้าไปในรถก็กุญแจอยู่ในกระเป๋าเรานะกดปุ่มนี้ แล้วก็เปิดเข้าไปในรถได้เลย เวลาจะล็อกรถก็เดินออกห่างจากรถได้เลยครับเดี๋ยวเขาจะล็อกรถให้อัตโนมัติ ล้อหลังก็จะเป็นดรัมนะครับระบบเบรกจะเป็นดรัมเบรกนะ อันนี้เป็นสเกิร์ตข้าง เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันบ้างครับ ไฟท้ายก็สวยครับ มีเซ็นเซอร์ถอยให้4จุดแล้วนะครับรุ่น C ลืมบอกไปรุ่น C เนี่ยจะเป็น คือราคาเนี่ยจะเป็น 599,000 บาทครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วย สเกิร์ตด้านหลังเนี่ยจะเป็นท่อคู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเต็มๆดูสปอร์ตมากครับ ตัวท่อคู่เนี่ยดูสปอร์ตมาก สำหรับรุ่น 4 ประตูนะครับก็จะมีสปอยเลอร์หลังติดตั้งมาให้จากโรงงานเลย อันนี้เป็นสปอยเลอร์หลังครับ เดี๋ยวให้ดูข้างๆชัดๆนี่ครับเท่ๆแบบนี้เลยครับจากโรงงานเลย มุมด้านหลัง 45 องศาครับ สีแพลตินัมควอตซ์ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ว่าเขาตกแต่งพิเศษยังไงนะครับ นี่เลยครับความพิเศษภายใน เบาะหนังนะครับสีน้ำตาล สีน้ำตาลแล้วก็คอนโซลดำนะครับตัดกันมาก พวงมาลัยก็เปลี่ยนเป็นพวงมาลัยหนังหุ้มหนังด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งฝั่งโน้นนะครับ หน้าจอก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับ ได้ระบบ Air Auto แผงข้างประตูก็เป็นหนังเหมือนกัน เป็นหนังสีน้ำตาลตัดกับสีดำ จริงๆตัวเบาะหนังเนี่ยก็แล้วแต่ลูกค้าจะ request นะครับว่าจะเอาเป็นสีไหนอย่างไรนะครับตัวสีเบาะเนี่ยก็มีให้เลือกหลายสีอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูงานเบาะใกล้ๆครับ การเดินด้ายเดินตะเข็บเนี่ยเรียบร้อยมากเลยเห็นไหมครับ ตรงเป๊ะ การสัมผัสก็นุ่มด้วยนะครับ smooth มาก ตรงนี้ก็จะเป็นปีกข้างของเบาะ เวลารถเข้าโค้งแรงๆนะครับก็ช่วยประคองให้เราเนี่ยไม่เอนออกจากเบาะนะครับ ตัวปีกพวกนี้ เดี๋ยวเรามาดูเบาะนั่งด้านหลังกันบ้าง นี่ครับเบาะนั่งด้านหลังก็เปลี่ยนเป็นหนังให้ สวยมากครับ ตัวรถเนี่ยเป็นสีแพลตินัมควอตซ์ ตัวเบาะเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วภายในก็จะตัดเป็นสีดำครับ อันนี้จะเป็นงานพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยว่า เรียบร้อยขนาดไหน นี่ครับ รอยการเดินด้ายเดินตะเข็บ เรียบร้อยครับสวยงาม พวงมาลัยเนี่ยเดิมทีจะเป็นพวงมาลัยแบบ PU นะ นี้เราก็ เปลี่ยนเป็นหนังให้ครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการพาชม Mazda 2 รุ่น C ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ดนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่ดนอัปเดตรถนะครับ ยังไงก่อนจากกันวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ